เสร็จเรียบร้อยครับนี่ กะเพราเส้นใหญ่แบบคักอีหลีซีมให้เบิ่งก่อนนี่ครับ เอา ดู
ครับ
วันนี้บ่มีเขาเลยมันเนี่ย
นี่ละเส้นใหญ่กับแท่นเขาเลย
ลองดูดิแต่ละคนมามามาเจมส์ เกือบว่าทันแล้วเนี่ย เป็นไงเมี่ยนชิมดูดิ
พระเอกไว้จนได้
คนเมี่ยนบอกว่ามันเข้ากันแล้วครับจ้ะ มันเป็นยังไงครับนี่ครับผมกับเทือเรียกนะครับออกตัวก่อนว่าทำแบบนี้เนี่ยนี่มาเบิ้งเนี่ย นี่คำใหญ่ๆครับนี่ ความหอมของเส้นที่ผมผัดใส่ไข่แล้วก็ความหอมของใบกะเพราซอสกะเพราเนี่ย มันสิเห็นเนี่ยพอดีบ่ต้องใส่เขา
แม่น
แม่นบ่
บ่เถียง บ่เถียง
หิวข้าวดิ
หิวข้าวสั่นเบิด
เป็นยังไง
ซุมื้อนี้บ่ได้ น่าจะกินข้าวให้ตรงเวลา
เป็นไงปุ๊ก เกมชิมดิ เป็นไงพลเม่น
อร่อยครับ
คิดไหมว่าจะเป็นแบบนี้
ไม่คิดครับ
นี่ครับเมนูแปลกๆครับ
เส้นนุ่มมากเลยครับ
นี่ครับ นี่ครับเสียบๆครับลองเบิ้งครับ ใครที่ยังไม่ลองทำดูลองดูครับเมนูแปลกๆผมก็ พยายามคิดค้นเมนูที่มันแบบ อยากให้ถ่ายทอดทุกคนให้ทุกคนได้ดูที่นะ เป็นไงเจ้าผม
เอาข้าว
แซ่บครับ
บางคนก็สิได้ feel อีก feel หนึ่ง
ข้าว
ถ้าใส่เส้นเล็ก มันก็จะอีก feel หนึ่งเนี่ย
กินกับข้าว
กะเพราวุ้นเส้น
ใส่กับวุ้นเส้นเอาไปเอาข้าวอ่ะ เอาไปเนี่ยเด็กน้อยกินบ่อิ่มก็มันต้องการเขาแล้วผมสี่เลย นี่ครับ
กินบะหมี่ไงเป็นบาวเจ้า
เบิ่งครับตักใส่จานไปพร้อมเนี่ย เอาไปอิ่มบ่
บ่ทำอยู่พ่อ หาปริมาณของว่าเอา
เป็นยังไง
พ่อมัน
ผัดกะเพรามาเนี่ยเจ้าผมรู้สึกว่าเป็นยังไง
โอ้ซอสมันแซ่บเลยซอสนี่ยังก่อน
ซอสปลาละไม
ซอสปลาละไมครับเนี่ยผู้ใดสนใจก็สั่งเด้อ จ่าศักดิ์ปักตะกร้าไว้
รสกล้าไปให้ครับ
ซอสกะเพราเพิ่นเข้มข้น
เราปกติผมจะปรุงเองแต่ว่าครั้งนี้ ของป้าละไมเขาส่งมาให้เราเราก็ บางคนจะสงสัยว่าทำไมผมถึงมีสปอนเซอร์ก็ไปกดเอาตรงๆก็คือไปกดขอตัวอย่างอยู่ในแอปต่อๆแหละครับ ก็รีวิว ไม่ได้เงินครับแต่ผมได้เป็นของมาและก็เปอร์เซ็นต์จากการขายแค่นั้นแหละครับ
พึ่งพาอาศัยกัน
พึ่งพาอาศัยกันไปครับเราก็ อยากลองว่าผมเก่งพอไหมที่จะรีวิวประมาณเนี้ยแม่นบ่เจ้าโอม เจ้าโอมเนี่ยก็เริ่มรีวิวเขามา
อืม
แอปดำครับแอปดำ ต้องกินกับข้าวใช่ไหมมันไม่สุดใช่ไหม นี่ครับ มันเป็นเมนูแบบ กินเล่นได้เหมือนสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะเป็นไงนิว
อร่อยครับ
นี่ครับ รสชาติอาหาร แล้วแต่คนมาพี่ลอยกินข้าวพี่
ดีครับพี่
รสชาติอาหาร
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
รสชาติอาหารนี่ครับแล้วแต่ คนทำกินนะครับ
สั่งมาแล้วต้มเลือดหมู
ลองไหมพี่
อย่างเนี่ย
ฮะ
หิว
ให้กิน
โอ้ยแม่ไปกินข้าวแล้ว
อ๋อกินข้าวแล้ว
ผัดซีอิ๊ว
นะผัดซีอิ๊วผัดกะเพราเส้นใหญ่
ผัดกะเพราเส้นใหญ่
เออกะเพราเส้นใหญ่
โอ้พระเจ้า
นี่ครับพี่เขาอยู่กรมนที่ไหนนะพี่
ใช่
กรมนที่ไหนนะตราด
ตราด
ตราด ตราดครับ นี่ครับ ประสบการณ์จริงครับ ใช่ไหม
ไอ้ท็อปไอ้นั่นไปไหน ตัดผม อ๋อ
อันนี้ไอ้เม่นตัดผม
เอ้ย มันปลดไปแล้ว
ปลดไปแล้วเหรอ แล้วเองอ่ะ
นี่ตัดได้ ไอ้เม่น
ทำไมไม่ไปทิ้งอ่ะ
ไปแล้วครับ
เองจะสมัครจ่าใช่ไหมเนี่ย
โรงเรียนจ่า
โรงเรียนจ่า เอา นี่ครับ
ว่าจริงๆเองปลดแล้วไม่
ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ โอเคครับ
ต่อปี 2 ปี 3 อยู่นี่